สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้อมอีกครั้งนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ภาษาพาทีป หนึ่ง บทที่สาม เรื่องเพื่อนกันค่ะ วันนี้เรามาอธิบายเพิ่มเติมความรู้กันนะคะ มีทั้งสระเอ สระแอ ฝึกอ่านคำ แล้วก็ที่สำคัญมีอ่านคล่องร้องเล่นค่ะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูอ้อมเลยนะคะ เอ อ่านว่า เอ สระแอ อ่านว่าแอ เรามาผสมพยัญชนะกับสระเอกันนะคะ อ่านตามนะคะ กอเอเก ปอเอเป ชอเอเฉ หอเอเห ลอเอเล วอเอเว มากันที่สระแอนะคะ กอแอแก จอแอแจ อแอแอ ชอแอแฉ หอแอแห พอแอแพ ลอแอแล เก่งมากค่ะ มาฝึกอ่านคำกันนะคะ ให้เด็กๆอ่านตามเหมือนเดิมนะคะ จอไอใจ ดออีดี ใจดี มออีมี ตออาตา มีตา ขออาขา กอเอเก ขาเก หอเอเห มออามา เหมา หออาหา ปออูปู หาปู ดออูดู ลอแอแล ดูแล จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน หออะนอหัน ปอไอไป หันไป เก่งมากค่ะ เรามาฝึกอ่านเลขไทยกันนะคะ คราวที่แล้วเราถึงเลขห้าใช่ไหมคะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่เลขหกนะคะ หก อ่านว่าหอโอกอหก เจ็ด อ่านว่าจอเอดอเจ็ด แปด อ่านว่าปอแอดอแปด เก้า อ่านว่ากอเอาเกาไม่โทเก้า สิบ อ่านว่าสออีบอสิบ เก่งมากค่ะ มาที่อ่านคล่องลองเล่นให้เด็กๆอ่านตามเช่นเคยนะคะ เพื่อนลูกช้าง เด็กๆเป็นเพื่อนลูกช้าง ลูกช้างเป็นเพื่อนเด็กๆ ลูกช้างแม้ตัวยังเล็ก แต่เด็กๆ ตัวเล็กกว่าลูกช้าง จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องเพื่อนกัน เด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนบ่อยๆ ฟังซ้ำๆจะได้อ่านคล่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe คุณครูอ้อมไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ